สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถอนพิษโดยวิทเยนทร์ มุตตามระกับผมเจิมศักดิ์ ปิ่นทองอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับวิทเยน
ครับ
คุณจะถอนพิษเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกเนี่ยคงหนีไม่พ้นเพราะตอนนี้หน้าหนาวใครๆก็อยากเห็นหิมะกันไปญี่ปุ่นไปไหนต่อไหน ที่เชียงใหม่เขามีการทำหิมะเทียม
อืม
แต่พิสดารคือเอาเกลือมาทำหิมะเทียมอาจารย์
อืม
เราจะไปคุยกันว่าเอาเกลือมาทำหิมะเทียมแล้วมันจะมีผลร้ายกับประเทศไทยกับคนไทยยังไงบ้าง
แล้วคุณจะถอนพิษใครเกลือเนี่ยมันช่วยรักษาโรคโอ้ยของดีเยอะเลยแล้วจะไปถอนพิษอะไร
อาจารย์จะไปดองกันเน่า <laughs> แล้ว เกลือเนี่ยมันอะไรที่มันเยอะเกินไปเนี่ยอาจารย์ใส่เกลือลงไปช้อนเดียวใน ต้มยำเนี่ย ก็เค็มจะตายอยู่แล้วนี่เกลือสองร้อยสามสิบตันนะอาจารย์
อืม
เอาไปกองอยู่ในห้างแห่งหนึ่งที่ถนนนิมมานเหมิน
อ้าวนั่นเรื่องหนึ่งล่ะ
เรื่องที่สองแน่นอนครับเรื่องที่อยู่ในวงการสื่อวงการพรรคพวกเพื่อนของพวกเราเนี่ยกำลังถูกรุกราน โดยทุน จะทุนสามานหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าคนที่กำลังถูกซื้อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น T-News เป็น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เป็น Gummy เป็น Nation สังเกตไหมอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น Nation เป็นหนึ่งร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เป็น T-News เนี่ยคือ สื่อที่เคยทำให้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารให้กับสังคมเป็นอย่างดี ตอนนี้กำลังถูกนายทุนเข้ามาซื้อ
หมายความว่ามันมีขบวนการคืบคลานเข้ามาซื้อสื่อ
ครับ
ที่ไม่ยอมก้มหัวให้ทักษิณหรือระบอบทักษิณอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้าพูดให้แฟร์คือเป็นสื่อที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องกลั่นกรองให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะเป็นระบอบทักษิณจะเป็นคุณอภิสิทธิ์ใครทำผิดพลาดกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเนชั่นเขาพร้อมตีแผ่ทุกเรื่อง
และอีกไม่นานเขาจะมาซื้อฟ้าวันใหม่บลูสกายบริษัทบลูสกายด้วยใช่ไหม
ยังหรอกครับเพราะว่าบลูสกายเราผู้ชมช่วยกันอุดหนุนบลูสกายไดเรกเรายังไม่ถึงกับต้องขายหรอกครับ
อันแน่เพราะเดี๋ยวจะต้องมาถอนพิษเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ถ้างั้นเราพักสักครู่ครับ
ครับพักกันสักครู่นะครับ